สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำ ค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็วันนี้นะครับเป็นวัน ศุกร์นะครับ ฟุตบอล สุดสัปดาห์ก็มีลีกชั้นนำให้ติดตามกัน แล้วก็จะมีลีกย่อยๆด้วยนะครับ แต่วันนี้จะเน้นที่ลีก หลักๆแล้วกันนะครับ ก็จะมีหลักๆเลยคือ อามีลีกเออฝรั่งเศสนะครับ มีบุนเดสลีกาและเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ วันนี้จัดมาให้ สอง คู่นะครับ อันดับแรกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสโบท็อปนะครับ มีบริการดีๆมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ เรื่องของการเงินนะครับก็มั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้นะครับที่แอดไลน์ สี่ เจ็ด แปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ อ่ะไปเริ่มที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับไม่รอช้านะครับเป็นเกมระหว่าง ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ มงบิลิเย่เจอกับโมนาโกนะครับผมก็จริงๆสองทีมนี้นะครับเรื่องของศักยภาพทีมณปัจจุบันไม่ได้แตกต่างไม่ได้ห่างชั้นกันมากมายนักนะครับ อันดับในตารางคะแนนก็ด้วยนะครับผมไม่ได้ห่างกันเลยนะครับมงเปอยู่อันดับแปดนะครับส่วนโมนาโกที่สี่มีช่องว่างระหว่างแต้มห่างกันห้าคะแนนนะครับแต่สิ่งที่สวนทางกันมากๆตอนนี้คือผลงานนะครับผลงานกับฟอร์มการเล่นแล้วก็ทรงบอลเนี่ย สวนทางกันสุดๆเลยนะครับเจ้าถิ่นมงเปนะครับไม่ชนะมาแล้วห้าเกมรวดนะครับผมแล้วก็ ปัญหาหลักเลยคือเกมรับเนี่ยเสียประตูเยอะมากนะครับเฉลี่ยแล้วเสีย สองลูกต่อเกมนะครับเสียเยอะมากแล้วก็เกมรุกก็ถือว่า ก็ถือว่ายังดูดีอยู่แต่เกมรับถือว่าไม่ดีนะครับแล้ววันนี้เนี่ยต้องมาเจอกับโมนาโกที่เกมรุกกำลังจัดจ้านเลยนะครับ ชนะมาสามจากสี่เกมหลังสุดแล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับสามเกมหลังสุดคือยิงได้อย่างต่ำสองประตูทุกเกม เกมรุกดีมากนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเจอกันต้องบอกว่าโอเคแหละมงเปอาจจะได้ชื่อว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับแต่วันนี้ดูเรื่องผลงานที่กำลังตกต่ำบวกกับเจอกับทีมที่เกมรุกจัดจ้านอย่างโมนาโกผมคิดว่าวันนี้การันตีได้เลยว่าเจ้าถิ่นมงเปน่าจะโดนยิงอย่างน้อยหนึ่งประตูแน่นอนดังนั้นคิดว่าวันนี้ด้วยราคาที่เปิดมานะครับ โมนาโกบุกไปต่อปอปาอาจจะดูแพงไปนิดนึงแต่ดูแล้วยังน่าเสี่ยงนะครับเพราะว่าเจ้าถิ่นผลงานแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลยครับก็ให้วัดใจที่ อ่าโมนาโกดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ ยูเนียนเบอร์ลินครับเจอกับ เลเวอร์คูเซ่น เจ้าถิ่นยูเนียนเบอร์ลินถือว่าปีนี้มาดีเหมือนกันนะอันดับที่ห้าในตอนนี้นะครับยี่สิบห้าคะแนนจากสิบห้าเกมตามหลังเลเวอร์อันดับสามอยู่สี่คะแนนและตามหลังจาฟูบาเยิร์นอยู่แปดแต้มปีนี้ผลงานมาดีนะคือเป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งเลยนะครับปีนี้ในบุนเดสลีกานะครับทั้งหมดที่เตะมาสิบห้าเกมเนี่ย พวกเขาแพ้ไปแค่สองเกมนะครับมีแพ้อาร์สบวกแล้วก็แพ้ให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ที่เหลือคือแบบมีแบ่งแต้มได้ค่อนข้างเยอะนะเจอกับทีม ใหญ่ๆไม่แพ้นะครับผมก็ถือว่าอย่างเจอกัดบักเสมอมา หนึ่งหนึ่ง นะครับเจอชาลเก้ไม่แพ้แต่ชาลเก้ปีนี้คือห่วยนะครับ เจอแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังเสมอได้นะครับเจอบาเยิร์นก็เสมอได้เจอดอร์ทมุนด์ชนะมาด้วยถือว่าปีนี้มาดีจริงๆนะครับส่วนเลเวอร์ผลงานไม่แน่ไม่นอนนะครับมีขึ้นมีลงบ่อยมากช่วงนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าการวันนี้เรื่องของศักยภาพทีมต้องบอกว่าเลเวอร์ยังค่อนข้าง ดูดีกว่านะครับแต่ผมคิดว่าปีนี้น้องใหม่อย่างไม่ใช่น้องใหม่สิน้องใหม่หน้าเก่าคืออยู่ขึ้นชั้นมาแล้วปีหนึ่งนะผมคิดว่า เจ้าถิ่นสู้ได้นะครับด้วยความที่ปีนี้ มาดีแท็กติกดีระบบทีมดีนักเตะเล่นกันเข้าขาผมคิดว่าวันนี้อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้นะครับ จริงอยู่ที่เลเวอร์เหนือกว่าแต่ผมคิดว่าวันนี้เล่นในบ้านของยูเนียนเบอร์ลินคิดว่าก็มีดีพอกับการแบ่งแต้มได้ผมว่าใจให้เชียร์ที่ทีมรองแล้วกันนะครับให้เชียร์ที่ ยูเนียนเบอร์ลินนะครับ สรุปแล้วนะครับสองคู่วันนี้ผมให้มองไปที่ โมนาโกและยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับผมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสับโบท็อปนะครับ มีบริการดีๆมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับผม ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ สี่ เจ็ด แปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ สวัสดีครับ